ก็ได้สร้างรุ่นนี้ด้วยครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่จนนะครับรวยไม่จนนะครับมีแต่รวยไม่มีคำว่าจนนะครับ นะฮะ รวยไม่จนนะครับเนื้อเงินปี 2538 ครับเนื้อเงินครับองค์นี้ครับพี่ๆสร้างไว้เพียง 5,000 องค์เท่านั้นนะครับสร้างน้อยมากนะครับรุ่นรวยไม่จนเห็นไหมครับ นะสร้างปี 2538 นะครับ นะฮะ ด้านหลังเป็นยันนะครับพญาเต่าเรือนนะฮะ งดงามจริงๆครับ รวยไม่จนปี 38 ครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างนะสวยสมบูรณ์หายากสร้างน้อยครับ พร้อมเลี่ยมทอง10,000 กว่าบาทครับเนื้อเงินพร้อมเลี่ยมทอง10,000 กว่าบาท บูชาได้ครับนะจับต้องได้ครับ นะฮะเนื้อเงินด้วยนะ ต่อไป เป็นพระเครื่องปีพ.ศ. 2538 ครับสร้างไว้เพียง 1,000 องค์ครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์เนื้อเงินครับองค์นี้ครับเป็นเนื้อเงินที่สวยมาก จมูกโด่งนิ้วครบนะครับนี่ครับ บูรณะ รุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์เนื้อเงินหลวงปู่หลิวสร้างปี 38 จำนวนการสร้าง 1,000 องค์เท่านั้นครับนี่คือ1ใน 1,000 องค์ครับ นะต่อโค้ดคมๆลึกๆครับ นี่เห็นไหมครับ คมชัดลึกนะครับ หายากครับหายากนะ นี่คือของหายากครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ปี 38 เนื้อเงินครับ อ่ะต่อไป มาชมพญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นสะดุ้งกลับนะครับพิมพ์สะดุ้งกลับแช่น้ำมนต์นะฮะกลับร้ายกลายเป็นดีบล็อกเนื้อเกินนิยมครับนี่ครับเนื้อเกินด้านบนเนี่ยนิยมครับ นิ้วครบเห็นไหมครับ จมูกโด่งสวยนะครับจมูกรุ่นนี้เขาไม่ใช่แหลมเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับจมูกนะครับสภาพนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับนะคราบนะครับ คราบไขต่างๆนี่คือคราบน้ำมนต์นะครับคราบน้ำมนต์นะครับที่เกาะหุ้มเต็มองค์พระนะครับนี่ครับแล้วต่อโค้ดมุมขวามือนะครับ นะพร้อมเลี่ยมทองเนี่ย10,000 กว่าบาทครับนะสวยๆเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ นะพิมพ์ใหญ่นะครับเลี่ยมทองทองก็ใหญ่หนานะครับนี่ครับสวยมากครับพี่ๆจ๋า แช่น้ำมนต์พิมพ์สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีครับปี 2533 ครับ 2533 นะครับ นะฮะ ปลุกเสกและแช่น้ำมนต์ยาวนานครับรุ่นนี้นะฮะ สวยมากครับพี่ๆมาต่อไป ปี 33 เสร็จแล้วก็มาชม พระเครื่องพญาเต่าเรือนนะครับรุ่นสุขใจหล่อโบราณเนื้อนวะโลหะครับองค์นี้คือรุ่นสุขใจหล่อโบราณเนื้อนวะโลหะปี 2537 ครับ 2537 ครับ สวยไหมครับ ขอเช็ดหน่อยนะเป็นคราบไข่จากเหงื่อมือผมเองนะครับ <laughs> นี่ครับ ผู้หญิงบูชาได้นะครับผู้ชายบูชาดีนะครับเนี่ยเทียบกับเหรียญบาทเห็นไหมครับ นะพอเทียบกับเหรียญ1บาทเห็นไหมครับใหญ่กว่าเหรียญ1บาทไม่เยอะครับ ไม่ใช่พญาเต่าเรือนพิมพ์ใหญ่พอเทียบกับพิมพ์ใหญ่เห็นไหมครับ ต่างกันเลยนะครับ เนี่ยฮะพอเทียบกับพิมพ์ใหญ่ก็ต่างกันเลยนะครับเห็นไหมฮะ ผู้หญิงบูชาดีครับรุ่นสุขใจครับปี 2537 ครับ เนื้อนวะโลหะครับสวยสมบูรณ์ครับพี่จ๋าเป็นกรอบทองคำสั่งทำนะครับผมสั่งทำมาพร้อมกันตอนนั้น10 กว่าองค์นะทั้งเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อสตังนะครับ ฮะเลี่ยมมาตอนนี้เหลือไม่เยอะครับเหลือไม่เยอะครับกรอบแบบนี้ก็ไม่ได้สั่งแล้วครับ เพราะใช้เวลาทำนานครับ ช่างใช้เวลาทำนานมากครับเพราะประณีตครับนะทำไปทำไปพอเสร็จหมดแล้วพอ ไปชุบนะครับชุบปุ๊บเพชรหลุดก็ต้องแก้ไขใหม่นะครับแก้ไขใหม่ครับทำยากมากครับช่างออกปากเลยว่านะครับเพราะว่าเวลาทำราคาได้เท่ากันนะได้เท่ากันกับกรอบทองทั่วไป <laughs> ผมก็เห็นใจช่างพอพักหลังผมก็ไม่ค่อยได้สั่งแบบนี้นะยกเว้นว่าลูกค้าจะ request มานะครับต่อโค้ด2โค้ดครับเนื้อนวะสวยๆเลยครับ รุ่นสุขใจครับ นะปี37นะฮะปี37ในปี 2537 นะครับนี่ครับท่านก็ได้สร้างรุ่นนี้ด้วยครับรุ่นสุขใจเช่นเดียวกันครับแต่เป็นพญาเต่าเรือนพิมพ์ใหญ่รุ่นสุขใจครับ นะฮะเนื้อนวะโลหะครับองค์นี้นะจมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยครับ นะฮะ นะทองนั้นหนาครับผิวนะครับนะฮะสวยๆเลยเดี๋ยวดูครับเดิมๆนี่คือพระเดิมๆครับนับวันยิ่งหายากครับพระสวยแบบนี้เพราะไปอยู่ในลังใหญ่หมดแล้วนะลังอาเฮียอาป๋าหมดแล้วครับ <laughs> นะฮะดีใจกับทุกท่านด้วยที่ได้ครอบครองพระสวยๆไปนะครับ นี่ครับสวยมากครับ รุ่นสุขใจเนื้อนวะปี37ครับ ต่อไป นะในปี37นะหลวงปู่หลิวท่านก็ได้สร้างรุ่นนี้ด้วยครับ พญาเต่าเรือนค้าขายดีครับนี่ครับค้าขายดีนะเน้นหลักเลยครับรุ่นนี้เน้นค้าขายดีครับ อนุสรณ์89 ปีของหลวงปู่หลิวปี 2537 องค์นี้คือเนื้อทองแดงผิวไฟครับ พร้อมเลี่ยมทองครับ งามๆครับตอกโค้ด run number ผิวไฟแดงๆครับ นะฮะพญาเต่าบินค้าขายดีปี37ครับ นะพร้อมเลี่ยมทองงามๆครับ นะ ต่อไปมาชมเหรียญครับ เหรียญนะฮะพระพิฆเนศเหรียญพระพิฆเนศนะครับตัวแทนเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ นะหลวงปู่หลิวท่าน นะฮะศรัทธามากครับพระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศนะท่านเชื่อในพระพิฆเนศนะครับหลวงปู่หลิวนะครับ นะท่านก็สร้างเพื่อเป็นเกียรติประวัตินะครับให้ นะรุ่นนี้ครับอยู่ในรุ่นรวมพุทธคุณอยู่ในชุดของขวัญนะครับ สร้างเพียง999ชุดต่อโค้ดเฮงครับเห็นไหมครับ ต่อโค้ดเฮงด้านหลังเนี่ยครับ คมๆลึกๆนะครับ ต่อโค้ดเฮงครับ อุดผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณจีวรแล้วก็ติดเส้นเกศาด้วยนี่คือสมบูรณ์มากนี่คือ1ใน999เหรียญเป็นเหรียญพระพิฆเนศเนื้อนวโลหะครับ ปี 2538 ครับ รุ่นรวมพุทธคุณสมบูรณ์มากๆนะสมบูรณ์มากๆครับ นะ ต่อไปรุ่นรวมพุทธคุณนะครับพระสังกัจจายรุ่นรวมพุทธคุณครับนะเนื้อนวโลหะครับสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2538 พิธีรุ่นรวมพุทธคุณครับ นะหลวงปู่หลิวท่านเคารพและศรัทธามากครับพระสังกัจจายหรือหลวงพ่อโตนะครับ ที่ท่านเรียกว่าหลวงพ่อโตนะครับ พระสังกัจจายหล่อโบราณรุ่นรวมพุทธคุณเนี่ยจะมีคำว่าหลิวและก็คูณก็คือหลวงปู่หลิวหลวงปู่คูณครับร่วมกันปลุกเสกในปี 38 ครับเนื้อนวโลหะครับใต้ฐานนะครับจะอุดผงพุทธคุณติดจีวรแล้วก็มีเส้นเกศาอยู่ด้วยนะครับ สร้างไว้เพียง 1,000 องค์เท่านั้นนะงามๆเลยครับ งามๆเลยนะครับจมูกโด่งนิ้วครบผิวเข้มๆนะครับเนื้อนวะครับ ต่อไป นะ ปี 38 เรียบร้อยนะครับ <coughs> ชมเหรียญยันวนนะครับหรือเหรียญรุ่นฉลองกุฏิปี 2535 ครับ 2535 เหรียญนี้คือเหรียญเนื้อนวะโลหะครับสวยมากพี่ๆจ๋า นะต่อโค้ดคมๆลึกๆผิวเข้มๆครับเนื้อนวะโลหะหายากสร้างน้อยครับ รุ่นฉลองกุฏิครับเมตตานะครับหลวงปู่หลิวติดชัดมากครับ นี่ครับ งามๆเป็นเลี่ยมทองเก่าทองโบราณนะครับเจ้าของเดิมนะครับบูชามายาวนานครับตั้งแต่ปี 2535 ในที่ท่านได้บูชามานะครับ นะฮะ นะครับ รุ่นฉลองกุฏิหลังยันวนดูดซับเรียกทรัพย์ดีนักแลครับใช้ยันตัวเดียวกันกับพญาเต่าเรือนรุ่นขวัญใจมหาชนนะครับเห็นไหมครับ นะฮะสร้างคนละปีนะครับเหรียญนี้สร้างปี 35พญาเต่าเรือนสร้างปี 37 ครับนะเหรียญยันวนนี่คือดูดซับเรียกทรัพย์นะครับนะพาโชคดีนักแลครับพี่ๆจ๋าดูด นะทรัพย์สินเพิ่มพูนทวีดีมากครับเหรียญยันวนรุ่นฉลองกุฏิปี 35 ครับเนื้อนวะโลหะครับ ต่อไปปี 35 เสร็จแล้วมาชมนะครับพญาเต่าเรือนที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2540 ครับ รุ่นปลดหนี้ครับรุ่นปลดหนี้ปี 2540 ครับ สวยสมบูรณ์มากนะจมูกโด่งนิ้ว10นิ้วครับ นะนิ้ว10นิ้วเนื้อเงินลงยาเดิมครับปี40นะครับปี2540เนื้อเงินลงยาหรือกับเนื้อเงินนะครับธรรมดาเนี่ยสร้าง499เหรียญเท่านั้นครับ499เหรียญนำออกไป99เหรียญไปลงยาครับนะมีทั้งสีน้ำเงินแดงน้ำเงินเขียวสีแดงสีเขียวนะครับ แต่หายากมากครับพี่ๆจ๋านี่คือ1ใน499เหรียญรุ่นปลดหนี้ครับ ปลดหนี้ปี2540ครับ นะฮะเหรียญนี้มีการต่อรองราคากันหลายรอบมากครับ 30,000 25,000 ไม่ปล่อยครับ <laughs> 3นะถ้าอยู่ในตัวเลข 30,000 นี้ยังไม่ได้ปล่อยครับขอเก็บไว้ดีกว่าครับนะฮะ นี่คือที่สุด1ใน499เหรียญครับ หายากมากครับเนื้อเงินลงยานะต่อไป นะชมรุ่นพิเศษเมตตามหาลาภครับเนื้อเงินนะครับ นะปลุกเสกในพิธีเดียวกันกับพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้ปี 40 ครับนี่คือรุ่นพิเศษเมตตามหาลาภปี 2540 ครับ องค์นี้คือเนื้อเงินครับ ต่อโค้ดคมๆผิวสวยมากครับ นะฮะ งามจริงๆครับ รุ่นพิเศษเมตตามหาลาภปี 40 ครับ นะพร้อมเลี่ยมทองสั่งทำโบราณครับหนามาก หนามากครับถ้าเป็นยุคนี้ทองหนาแบบนี้ครับ ทองหนาแบบนี้ต้องมี 20,000 นะฮะ 20,000 นะครับ นะฮะ งามจริงๆครับสร้างเพียง499เหรียญครับ นะ499เหรียญครับ รุ่นพิเศษเมตตามหาลาภเนื้อเงินปี 40 นะครับ ต่อไปองค์สุดท้ายในถาดนี้ที่เตรียมมาหูวันนี้พูดยาวหน่อยนะครับนะฝากพี่ๆรับชมยาวๆหน่อยนะครับ <laughs> อย่ากดเลื่อนข้ามนะครับเดี๋ยวจำไม่ได้ว่ารุ่นไหนชื่ออะไรนะครับนี่คือพญาเต่ามังกรหลวงปู่หลิวครับ พญาเต่ามังกรหลวงปู่หลิวสร้างไว้เพียง 2,000 องค์ครับตอกโค้ดคมๆนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชม ดูครับนิ้วสวยจมูกโด่งครับตอกโค้ดคมๆนะครับนี่คือพญาเต่ามังกรหลวงปู่หลิวปีพ.ศ. 2541 ครับ นะสร้างไว้เพียง 2,000 องค์เท่านั้นนะครับเต่ามังกรนะครับ นะสวยสมบูรณ์มากครับ นะฮะ โอเค โอ้ยพูดยาวมากครับวันนี้ใช้เวลาพูดนะครับทำคลิปนี้ไลฟ์สดนะฮะสดนี้50 นาที <laughs> <laughs> นะครับ เดี๋ยวองค์นี้เดี๋ยวส่งไปเลี่ยมทองนะครับเลี่ยมทองเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้ชมครับ ปลดหนี้ปี 36 นะครับพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกนะปี 35 เรียกปี 35 ก็ได้ 36 ก็ได้ครับ ทองแดงนะครับสวยสมบูรณ์มากจมูกโด่งนิ้วครบครับ นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพี่ๆนะฮะกดติดตามนะครับใต้ช่องคลิป YouTube ด้านล่างขวามือสีแดงๆครับกดแชร์นะครับนะแชร์ไปที่ Facebook แชร์ไปที่ LINE นะครับก็ได้นะครับจะขอบพระคุณมากนะพี่ๆท่านไหนนะครับที่พบเจอคลิปนี้ขอให้แข็งแรงมีสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยครับพี่ๆสนใจติดต่อถ้าเช่าบูชาก็แอดไลน์หรือโทรมาคุยกันได้ครับ 0924191588 ครับ นะครับ 0924191588 ครับพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวทุกองค์นะครับ ผมรับประกันพระแท้ให้พี่ๆตลอดชีพเสมอนะครับ นะฮะสวยสมบูรณ์มากวันนี้พูดไปกี่องค์อ่ะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32โอ้โหเกือบ40องค์ครับพี่ๆนี่คือพระนิยมนิยมของหลวงปู่หลิวครับเป็นรุ่นที่นิยมนะครับ พุทธคุณของพระเครื่องหลวงปู่หลิวนะครับไม่ต้องห่วงครับโดดเด่นทางด้านโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีครับพี่ๆวันนี้ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ